สวัสดีค่ะเทค3ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออภัยจริงๆนะ เน็ตมันไม่ค่อยดีอ่ะแก้ไขปัญหาและลองดูกันหน่อยซิว่าเป็นยังไงบ้างความเร็วดีขึ้นไหมนะคะ
ใช่นะ
อ่ะลองดูกันนิดนึง ลองดูกันนิดนึงอ่ะเดี๋ยวลองดูนะคะ ตอนนี้เน็ตน่าจะเร็วขึ้นแล้วนะ
นะ
เดี๋ยวรอคนเข้ามาสักนิดนึงเนาะ
ใช่ เจอเรื่องเล่าหนูเข้าไปนี่ทุกคนหายหมดเลย
นะอ่ะ
นะ สวัสดีค่ะ
โอเค
นะโอเค
เห็นแล้วนะคะ
เห็นนะคะ ใครเข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นรอบที่3นะ ขออภัยจริงๆ สัญญาณเน็ตไม่ดีเนาะ
อ่ะเห็นแล้วนะคะเห็น ไลค์เห็นหัวใจแล้วนะคะขอบพระคุณมากช่วยแชร์กันอีกรอบนึงนะคะขออภัยจริงๆนะคะในความไม่สะดวกนะ
ใช่นะ กำลังพูดอยู่เลยว่าทุกท่านนะ
เล่าถึงตอนไหนแล้วว่าท่านผู้ชมฟังค้างถึงตอนไหนอ่ะ
ก็เล่าจบแล้วเนาะ เป็นเรื่องที่สั้นมากๆเลยนะคะ
ตอนนี้ภาพชัดเสียงชัดค่ะคุณเจ
ขอบพระคุณค่ะจริงๆกำลังพูดว่า
นคุณสุวรรณาโอเค
เอ๊ะ เล่าไปเล่ามาคนดูหายหมดเลย
ไม่ใช่
<laughs> นะ
คนดูมันเน็ตนะโอเค
ใช่นะเหมือนอยู่กันคนละมิตินะคะ ต่างคนต่างไม่เห็นกันนะ ทวิภพนะคะ <laughs> นะ พอออกมาดูทีเฮ้ย คอมเมนต์เป็น 30-40 เลยนะคะ
โอเคค่ะคุณสรรัตน์นะใครคอมเมนต์ก็ขอให้ถูกหวยงวดนี้ก็แล้วกัน
ขออภัยจริงๆนะ <laughs> ก็ว่างั้นนะ
นะอ่ะเล่าถึงตอนไหนแล้วท่านผู้ชมช่วยกันหน่อยชัดแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
นะ จริงๆเล่าจบแล้วนะคะ แต่ว่า มันเป็นเรื่องที่สั้นมากเลยนะคะ ยังงงๆเบลอๆอยู่นะในตอนนั้นเอง
อ่ะนะก็เล่าเรื่องของคุณปิต่อนะก็คือสรุปว่าอาจารย์นาก็เลยบอกคุณปิว่าทำต่อไปเลยแล้วก็มาดูดวงก็ปรากฏว่าขายได้ดีมากดีขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็อย่างที่ภาพร้านเนาะที่เราเห็นสวัสดีค่ะคุณปิเนาะ
สวัสดีค่ะ
ก็ โชว์ให้ดูแล้วแต่อาจารย์นาบอกว่าอย่าทิ้งเรื่องของการเสี่ยงโชคเพราะว่าคุณปิเขามาคือดวงเขากำลังมีตอนนี้กำลังมีก็คือกำลังมีเราก็ต้องอย่างนั้นนะสวัสดีค่ะคุณอัญชลีเดิมขุนทศนะคะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคุณจีบอกฝนก็นำโถ
โชคดีนะ ว่าที่นี่ก็ นะ ก็สงบสงบไป
นะอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วที่สำคัญเนี่ยมาแจ้งก่อนนะว่าแรกเลยคือคุณปีอ่ะบูชาอันนี้ไปนะคะสักเมื่อวานเนี้ยนะคะบูชาเพิ่งบูชาไป 1,100 บาทนะคะก็ได้โชคเลยนะคะก็หลากหลายพันอยู่นะคะได้โชคเลยนะแล้วหลังจากนั้นมา
ใช่
เมื่อเช้านี้ ก็ได้อีกเป็นเท่าตัวนะคะก็บูชาไปในส่วนของปะการังแดงแต่ตอนนี้บอกก่อนนะว่าปะการังแดงตอนนี้จะมีแต่สร้อยคอแบบนี้
มีแต่สร้อยคอนะ 3,100 นะคะ สวยมากเลยนะ เหมาะสำหรับใครที่ทำงานทางไกลนะ ทำงานค้าขายออนไลน์ หรือว่าต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ จะช่วยป้องกันอุบัติเหตุอุบัติภัยได้เป็นอย่างดีเนาะ
เท่ากับ3เส้นซึ่งปกติถ้าสร้อยคอเนี่ย 5,000 ขึ้นแต่ว่าอาจารย์นาเนี่ยให้บูชาพิเศษเลยเส้นนี้พิเศษจริงๆเลยใครไม่รับนี้ต้องบอกขอเสียใจเลย
ใช่
3,100 บาท
ใช่นะ เพราะฉะนั้นนะ ใครสนใจนะคะ แนะนำให้บูชาเลยเนาะ เพราะว่าไซส์แบบนี้นะ กว่าจะเจียได้ก็เจียยากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ใช้ได้สวมหัวได้อะน่าจะสวมหัวได้นะ
นี่นะแล้วก็อย่างที่บอกนะประมาณ20นิ้วได้นะคะสามารถไปใส่กับพระได้ใส่กับเพชรนาคาได้หมดเลยนะคะเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นตะขอด้วยนะคะที่สำคัญไม่หนัก
ใช่นะ
เบานะคะไม่หนักศีรษะไม่หนักอะไรเลยไม่น่ารำคาญเลยนะแล้วก็ใส่จริงอย่างเงี้ยเราใส่อาบน้ำได้เลย
ใช่
อนุญาตเพราะไม่ได้เป็นเส้นเอ็นไม่ใช่เป็นเส้นเอ็นยืดเป็นเอ็นแบบเอ็นเหนียว
เอ็น เหนียว
นะคะเอ็นที่ไม่ได้ยืดนะคะใส่อาบน้ำได้เลยเนาะแต่ส่วนใหญ่พระเราจะไม่ได้ค่อยใส่อาบน้ำแต่อันนี้มีใส่อาบน้ำได้เลยไม่มีปัญหานะคะอ่ะใครอยากบูชาแจ้งเลยนะคะก็เส้นนี้มีเส้นเดียวนะคะ 3,100 บาทนะคะ 3,100 บาทปะการังแดงเมื่อเช้าคุณทิพย์สุคนบูชาไปแล้ว1เส้น นะเสียงฟังชัดแต่ภาพเบลอเข้าใหม่อีกแล้วค่ะ
<laughs>
อ้าวไปแล้วทำยังไงดีไม่กลับมาแล้วสิ
อ้าว ต้องรอให้เขาทักมาใหม่
นะคะโอเคนะคะก็ ใครอยากบูชานะคะปะการังแดงจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ของเมืองนอกเนี่ยเด็กอ่ะเขาจะเอาไว้ห้อยเปลห้อยอะไรพวกเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของป้องกันอุบัติเหตุอุบัติภัยโดยที่เราไม่ได้คาดคิดได้นะแล้วก็ใครที่เป็นชาวเดินเรือเดินสมุทรเดินอะไรเงี้ยเขาก็จะใส่กันแต่ปัจจุบันเนี้ยนอกจากตรงนั้นแล้วเนี่ยเรายังสามารถใช้ประยุกต์ในเรื่องของการเดินทางทุกประเภทนะคะไม่ว่าทั้งบกเรืออากาศนะคะได้ทุกประเภทรวมไปถึงโชคลาภทางไกลด้วยพอพิสูจน์มาแล้ว
อุบัติภัย อืม
คือในตำราก็เรื่องนึงแต่เวลาเรามาใช้จริงก็อีกเรื่องนึงนะคะอาจจะมีเพิ่มในส่วนของคุณสมบัติได้นะคะอ่ะเส้นนี้ใครอยากได้สวยมากนะคะบูชาได้เลยถ่ายรูปแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ
ใช่
3,100 จ้า
นะใครสนใจนะคะแนะนำให้บูชาเลยเนาะเพราะว่ามีอยู่เส้นเดียวนะคะ
เส้นเดียวค่ะเส้นเดียวปะการังแดงหายากนะคะ
ใช่นะเป็นทำมาจากปะการังจริงๆนะของแท้นะ
ปะการังจริงนะคะปะการังจริงสวัสดีค่ะ
นะ สวัสดีค่ะส่วนใครนะมีคำถามอยากถามนะถามมาได้เลยนะคะเพราะว่ารายการของเราก็มีอยู่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นนะ
แล้วก็ไปเสียมาแล้วนิดนึง
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นนะใครมีเรื่องอยากถามนะคะสำคัญจริงๆนะอยากให้ถามมาเลยอย่าให้เสียเวลานะคะ
นะคนละหนึ่งข้อนะจ๊ะส่วนใครที่อยากจะดูดวงเป็นแบบว่าแพ็กเกจ
ใช่ก็จะมีแพ็กเกจรายเดือน
ค่ะ
แล้วก็จะมีแพ็กเกจ10ข้อนะคะก็เลือกเอา
นะ รายหลายเดือนรายครึ่งปี
ใช่ ครึ่งปีก็มีแพ็กเกจการเรียนก็มีนะคะ
ใช่ใช่
มีหลายแพ็กเกจเนาะ
จำได้แม่นนี้เนาะเพราะอะไร
เพราะหนูเป็นคนทำอาร์ต
ถูกต้องนะคะข้อดีของการทำอาร์ตนะคะอ่ะ
<laughs> นะ
นะก็แนะนำบูชาไปส่วนลาพิสลาซูลี่แจ้งราคาก่อนเนาะ 1,100 นะจ๊ะเม็ดเจียเล็กอย่างนี้4มิลต้องบอกว่าเจียยากมากจริงๆยิ่งเล็กยิ่งแพง บอกเลยแต่วันนี้มาให้โปรพิเศษเนาะก็นำเข้ามาสักระยะหนึ่งนานแล้วแหละนะคะก็ยังพอมีอยู่ก็มาให้บูชาเส้นละ 1,100 บาท
อืม
การงานมั่นคงการเงินมั่งคั่ง
เงินมั่งคั่ง
นะจะใส่กี่เส้นก็แล้วแต่แต่อาจารย์นามีอยู่ที่ตัวน่าจะไม่เกิน4เส้น
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นนะใครที่มีแล้วอยากบูชาอีกบูชาเพิ่มนะคะใครที่ไม่มีหรือแตกหักเสียหายไปแล้วนะแนะนำให้บูชาใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะคุณอ้อคุณเอ
สวัสดีค่ะ คุณอ้อคุณเอ๋ นะคะใครเข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะ
คราวนี้โอเคแล้ว
เราก็รายการมีอยู่1ชั่วโมง แต่ก็เสียไปนิดนึง เพราะว่าเน็ตเนาะ
ได้เลยตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะประมาณนี้เนาะก็นะใครเข้ามารายงานตัวนะคะจะได้เห็นกันเนาะ 1,100 ถ้าใครมีลูกมีหลานให้ใส่ขวามือเรื่องการเรียนการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานดีหมดใครที่มีงานอยากได้งานสมัครงานทุกอย่างนะคะใส่ขวามือนะคะเป็นตัวนี้มีทั้งสร้อยคอทั้งข้อมืออันนี้เป็นไซส์ 1,100 ส่วนไซส์ 2,100 จะมีอยู่3เส้นเท่านั้นนะไซส์เห็นไหมคะสีจะต่างกันนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามาจากหินก้อนไหนภูเขาลูกไหนเราไม่ทราบถูกไหมฮะจะมีเฉดประมาณนี้ตั้งแต่เข้มยันสว่างอยู่ที่ท่านผู้ชมเลยนะคะก็ถ้าเป็นทรงนี้จะ 2,100 นะคะมี 3 เส้นเท่านั้นมี3เส้นเท่านั้นนะคะ
ใช่นะคะ นะชอบเส้นไหนก็เลือกเส้นนั้นนะคะ หรืออยากจะบูชาทั้ง2แบบเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะ
ไปใส่คู่กันสวยมาก
ใช่แล้วนะ แต่ว่ารู้สึกว่าเส้นทางด้านซ้ายมือเนาะ ทางด้านซ้ายมือก็จะมีไพไลท์เยอะกว่านะ
อาจจะเข้มอ่ะ
ใช่นะ
สีเข้มมันจะเห็นไพไรชัดนะคะแบบนี้จะ 2,100 นะคะเส้นละ 2,100
ใช่ ให้ใส่ด้านขวามือนะคะ
นะถ้าเส้นกลมเล็กอย่างนี้4มิล 1,100 นะจ๊ะใครอยากได้แจ้งมาเลยเนาะใครที่ชอบแบบกระจุ๋มกระจิ้มแบบใส่แบบน่ารักน่ารักนะหลายๆเส้นก็อยากให้ใส่คู่กันไปอ่ะเนี่ยสมมุติอย่างเงี้ยใส่คู่อย่างเงี้ยน่ารัก อย่างเงี้ย เห็นปะ เนี่ยน่ารักจะตายนะคะใส่คู่อย่างเงี้ยน่ารักเลยแล้วก็ราคาย่อมเยาด้วยนะคะเม็ดกลมเล็กจะมีอยู่ประมาณ 3-4 เส้นเท่านั้นนะคะเนี่ยใส่คู่กันอย่างเงี้ยน่ารักถูกไหมเหมือนวัยรุ่นเลย
ใช่ นะ
เนี่ยเหมือนวัยรุ่นเลยเนี่ยใส่คู่อย่างเงี้ยน่ารักนะแล้วต้องบอกว่าเม็ดเล็กหมดแล้วหมดเลยนะเพราะว่าไม่ได้นำเข้า
น่ารัก ใช่
คือเจียก็ลำบากแล้วก็ช่วงนี้อย่างที่ทราบเนาะอะไรที่เกี่ยวกับนำ
ก็มีโควิด
เกี่ยวกับนำเข้าส่งออกนี้จะลำบากละนะคะอันนี้ยังมีอยู่เนาะยังมีอยู่ก็มาบูชากันนะคะเม็ดกลมเล็ก จะอยู่ที่ 1,100 นะคะแบบนี้ 1,100 ถ้าแบบนี้ 2,100 จ้ะนี่เลยนะทุก 2,000 จับรางวัล1ใบวันอาทิตย์นี้จับแล้วนะคะ5รางวัล
ใช่แล้ว
รีบบูชาด่วนมีชื่อเยอะก็มีสิทธิ์ในการจับเยอะนะจ๊ะด่วนเลยเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณ นุช
นุช
นะคะ แล้วก็คุณจูน
ชัดแล้วค่ะขอบคุณมากเลย
ขอบคุณค่ะนะ ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้เป็นแฟนตัวยงของเราเนาะ เดี๋ยววันที่ 25 ธันวาเราก็จะมาประกาศรายชื่อแฟนตัวยงแล้วก็จะส่งของรางวัลไปให้นะคะ เป็นแฟนตัวยงนั้นเป็นได้ง่ายมากเลยนะคะ เพียงแค่ท่านกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็คอมเมนต์โพสต์ของอาจารย์แม่ในเพจนี้นะคะ อย่างรวดเร็ว
ใครอยากจะดูว่าคุณปีถูกยังไงไปดูในไลน์กลุ่มนะจ๊ะเพราะว่าโพสต์ไว้แล้วนะจ๊ะแต่ใครเข้าใหม่นี่ไม่เห็นนะขอดูส่วนตัวได้นะคะประมาณนี้นะอ่ะนาราพิษสวยๆอย่างนี้หายากนะปกติจะไม่ได้นำมาให้บูชาเนาะต้องถามพิเศษอ่ะต่อไปอาเกต carnelian สีส้มแดงนะคะทรงกระบอกและลายสวยมากมีทั้งหมด4เส้นเท่านั้น
ใช่ นะอาเกต carnelian agate นะคะอาเกตก็คืออาเกตเนาะอาเกตเด่นในเรื่องเงินก้อนนะคะแล้วก็ใครที่มีลูกน้องบริวารเยอะนะมีแฟรนไชส์มีโกดังมีบริษัทเป็นของตัวเองนะคะแนะนำเลยนะให้บูชาอาเกตไปนะคะจะได้การคนไม่ดีการลูกน้องไม่ดีออกไปโดยที่เราไม่ต้องด่าไม่ต้องไล่นะคะ
สวัสดีค่ะคุณลี
สวัสดีค่ะนะวันนี้ขัดข้องนิดหน่อยนะคะรายการของเรานะก็มีอยู่1ชั่วโมงนะคะ
อ่ะนี่เลยนะคะ carnelian agate ใส่ขวามือนะจ๊ะแต่ถ้าใครอยากจะได้เรื่องสุขภาพเกี่ยวกับความดันโลหิตระบบไหลเวียนโลหิตหรือระบบสืบพันธุ์นะคะก็ฮอร์โมนอย่างเงี้ยก็ไปใส่ซ้ายมือ ใครอยากได้เรื่องสุขภาพไปใส่ซ้ายนะคะใครอยากได้เรื่องการเงินการทองใส่ขวานะเห็นไหมคะแท้เลยนะคะมีทั้งหมด4เส้นเท่านั้น4เส้นสุดท้ายทรงกระบอกขั้นกลม
ใช่นะเพราะฉะนั้นนะใครที่สนใจนะคะเรื่องเงินก้อนนะแนะนำเลยนะคะอาเกตนะคะ carnelian agate ล่าสุดก็ออกไปแล้วเนาะสร้อยคอ นะใช่แล้วนะส่วนใครที่บอกว่าโอ้อยากลองใส่ก่อนนะราคาย่อมเยานะคะก็เส้นนี้นะ
ใช่ ได้เลยนะเส้นละ 1,100 นะจ๊ะโป่ร
ใช
1,100 นะ carnelian agate นะ
นะแต่ละเส้นก็จะสีไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะคะ
เฉดประมาณ
ใช่ชอบแบบไหนชอบลายไหนสีไหนนะคะก็จะมีทั้งสีอ่อนสีเข้มสีออกส้มนะก็ใครชอบแบบไหนก็บูชาแบบนั้นนะคะ
แบบนี้เลยนะแล้วก็ใครที่ แบบมีปัญหาในเรื่องของการเดินทางและมีปัญหาบ่อยๆนะคะแนะนำพวงกุญแจติดตัวเลยนะคะ Snowflake Obsidian อ่ะ
ใช่ นะ
อันนี้นะคะบูชาพิเศษอันเล็กนะให้ไปเลยนะคะบูชาพิเศษนะ300 บาท
โอ้ย
300 บาทนะคะต่อเม็ดนะ 300 บาทจ้ะ
คุ้มมากเลยนะเพราะว่าเม็ดใหญ่มากนะ
อ่ะนะเม็ดนี้300 บาทนะคะมี2เม็ดนะจ๊ะ300บาท
ถือว่าเป็นตำนานมากเลยนะSnowflake Obsidian นะคะสำหรับใครนะเดี๋ยวก็ปีชงแล้วนะปีหน้าใครชงนะชง100ชง 50 นะ
ใครจะไปแขวนกับกระเป๋าก็ได้หรือ่พวงกุญแจรถก็ได้นะคะอะไรก็ได้นะคะตัวนี้นะพกใส่กระเป๋าก็ได้อะไรก็ได้นะคะตัวนี้ก็ให้พิเศษนะคะ300
ใช
บาทต่ออันนะ300
ใช่แล้ว
บาทนะมีแค่อย่างละอันเท่านั้นนะ300 บาทก็บอกมาว่าเอาดำเข้มหรือเอามีลาย
โอเค
นะดำเข้มหรือมีลายแจ้งมาเลยนะจ๊ะ
นะเดี๋ยวดูให้นะคะคุณจันฉายนะใครมีคำถามอยากถามนะเดี๋ยวจะดูให้นะคะ
จ้าเดี๋ยวดูให้ตอนจบรายการเลยนะจ๊ะพิมพ์มาเลยพิมพ์มาเลย
ใช่นะ
แล้วก็มีแหวนยูนาไคหลายท่านถามแหวนเกลี้ยงใครอยากได้แหวนเกลี้ยงยูนาไคสายหัวยกมือขึ้น
โอ้ นะอยู่นะคะนี่
และได้ นี่เลยนะดีมากเลยค่ะคุณสจี ขอบคุณมากเลยคุณสจีเนี่ยบอกเลยนะว่าฟูอะไรที่คุณสจี บูชาไปล่าสุดเนี่ยเย็นเจี๊ยบมากมากยิ่งกว่าอัญมณีอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะเย็นเจี๊ยบมากเลยอะแหวนเกลี้ยงยูนาไคมี3วงสุดท้ายเท่านั้นให้บูชาพิเศษวงละ
นะ
1,000 บาทอ่ะด่วนเลยจ้ะ 1,000 บาทนะคะยูนาไคแท้ๆต้องใช้ก้อนใหญ่ถึงเจียเป็นแหวนได้แล้ว3วงนี้แดงมากอ่ะคุณปุ้ม
อุ้ยรับดำเข้มขอบพระคุณค่ะนะดำเข้มไปแล้วนะ
ขอบคุณค่ะคุณ ปุ้มนะจ๊ะ300จ้าขอบคุณค่ะ
นะเดี๋ยวดูให้ท้ายรายการนะคะถามคำถามมาได้เลยเนาะคนละหนึ่งข้อ
ไปแล้วนะอันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ1อันขอบคุณมากค่ะคุณปุ้ม
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
นะ
เหลืออีก1อันใครรับจ้า300บาทจ้า300บาทนี่เลยนะพวงกุญแจนี่จ้า300บาทด่วนจ้าเดี๋ยวจะได้ส่งเลยนะจ้า300 Snowflake Obsidian ก็ป้องกันอุบัติเหตุอุบัติภัยได้เลยใครที่ชอบล้มบ่อยๆ
ใช่แล้วนะ นะหรือว่าใครที่ชอบแบบว่ารถชนนะรถเฉียว
ชอบมาจูบเราเรื่อยเลยหรือขับอยู่นี่ชอบมีคนจะมาจูบเรื่อยเลยหักหลบบ่อยจังเลย
อ่าใช่หรือว่าใคร ใช่ นะหรือใครที่ต้องเดินทางบ่อยๆทำงานนอกบ้านบ่อยๆนะ
บางคนอยู่ในบ้านก็ช่างล้ม
ก็ใช่นะ
นะบูชานะมีอีกอันนึงนะจ๊ะอันนี้นะ300บาทแจ้งมาเลยจ้ะลายจ้ะลายนะมีอันเดียวนะจ๊ะอ่ะแบบนี้นะคะเป็นแหวนเกลี้ยงยูนาไคสายหวยอ่ะด่วนเลยคุณปิสนใจเอาไป3วงเลยวงละ 1,000 บาท
ใช่แล้วนะ
วงละ 1,000 บาทจ้าสวยมาก
สวยมากนะคะให้ใส่ด้านขวามือเนาะจะนิ้วไหนก็ได้นะคะ
ชมพูชมพูจะหายากนะจ๊ะนี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้ นี่ด้านหน้าก็ใส่โชว์โอ้โหชมพูจริงๆนะคะวงละ 1,000 บาทนะคะกว่าจะได้อัญมณีนะคะขุดมานะคะจากแอฟริกาไหนจะต้องนำข้าวไหนจะต้องมาเจียนะคะเจียไม่ดีก็แตกอีกค่ะ
เจีย นะหลากหลาย ใช่แล้วนะเพราะฉะนั้นนะแหวนแบบนี้หายากนะเป็นแหวนเกลี้ยงสัมผัสผิวเราแน่นอนแนบเนียน
มี บอกเลยนะมี3วงเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะแล้วหาแดงนี้ให้ไม่ได้แล้วนะใครรับบอก
ใช่เพราะฉะนั้นนะ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้นะของยูนาไคโดยเฉพาะยูนาไคที่ออกสีแดงๆแบบนี้นะ
สายหวยมาเลย3วงสุดท้ายจ้า3วงสุดท้าย
ใช่แล้วบูชากันเข้ามาได้เลยนะคะ
3 วงสุดท้ายจ้าด่วนเลยนะจ๊ะสายหวยจ้าใครชอบเล่นหวยนิ้วไหนกดหวยนิ้วไหนกดเลือกเลขเอาใส่เข้าไปนิ้วนั้น
ใช่แล้วนะ
นิ้วไหนกดก็ใส่เข้าไปจ้าจ้า
แต่ขอเป็นมือขวานะคะ
นอกจากคุณจะเขียนหนังสือมือซ้าย
ใช่แล้ว
บางคนเขียนหนังสือมือซ้ายก็ใส่ซ้ายนะจ๊ะแต่ส่วนใหญ่จะขวานะจ๊ะ
หนูก็เขียนมือขวาเหมือนกัน
บางคนครูอาจารย์ของแม่บางคนใส่เขียนซ้ายแต่พอดีเป็นพระเลยไม่ต้องใส่
นะ เนอะ
เออนะ
นะตอนนี้เหลืออีก8นาทีเนาะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่มีคำถามนะคะอยากให้ถามกันเข้ามาเลยนะคะเดี๋ยวจะดูให้ท้ายรายการเนาะรายการของเรามีอยู่ 1 ชั่วโมง
เหลือ5 นาทีสุดท้ายเดี๋ยวจะดูให้นะจ๊ะพิมพ์มาเลย
ใช่แล้ว นะเพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้เราก็จะแนะนำยูนาไคก่อนเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
300 บาทโอนได้เลยนะจ๊ะ
ใช่ หมดแล้วนะคะตอนนี้นะ Snowflake Obsidian นะคะไวมากๆเลยนะ
นะ
ใช่แล้วนะ
ขอบคุณมากเลยจ้าทุกท่านนะขอบคุณมากเลยนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะไปแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ ใช่แล้วนะ
อ่ะแหวนจ้าแหวน 1,000 บาทด่วนจ้า
ใช่จริงๆหนูเป็นคนชอบใส่แหวนมากแต่ว่าอยู่บ้านแล้วเขียนหนังสือไม่อยากใส่
จริงเหรอ วันนี้พิเศษมันสวยมากเลยอ่ะ มันสวยอ่ะคุณพักสวัสดีจ้าคุณพักเอี่ยมเดี๋ยวดูให้นะจ้าแหวนยูนาไควันนี้ใครอยากได้แบบใส่3วงรวด
สวัสดีค่ะ
อาจารย์นาให้พิเศษเลยนะ ให้พิเศษเลยนะ2วงแถมวง
หุยสองวงแถมวง
เอาไปใส่เป็น3วงเลยแล้วเดี๋ยวดูเลยนะมัน
นะใส่ทุกนิ้วเลย
ใส่เป็น3นิ้วอย่างนี้เลยซ้อนกันอย่างนี้เลยใครที่รับ
นะแล้วก็ถ่ายรูปกับหวยนะ
2วงแถมวงหนึ่งนะจ๊ะ 2,000 นะฮะ 2,000 ได้3วงจ้าด่วนเลยจ้าแต่ถ้าวงเดียว1,100นะจ๊ะแดงดีหมดเลย
<laughs>
เห็นไหมคะ ส่วนใหญ่นะบอกก่อนส่วนใหญ่อยู่นะใครมาจะแค่เนี้ยลายจะแค่เนี้ย จะเขียวแล้วก็ลายแค่เนี้ยหรูละเขียวเป็นหลักมีแดงชมพูแค่เนี้ยนะคะเนี่ยจะไม่อย่างนี้เลยนะจะแดงชมพูแค่แบบเนี่ยผิวๆแค่เนี้ย จะประมาณเนี้ยแต่นี่ดูสิท่านผู้ชม โอ้โหแดงชมพูซะจัดเลยนี่นะอ่ะมีมาก็เอาไปนะคะนี่แดงจัดเลยแดงจัดเลย อ่ะใครอยากได้นะจ๊ะ2แถม1จ้านี่ใส่อัน นี้ไว้ตรงกลาง สวยมาก สวยมาก ใส่อันนี้ไว้ตรงกลางนี่ โอ้โหสวยเลยจ้าใส่อย่างนี้เลยใส่อย่างนี้เลย
อุ้ยสวย ใช่แล้วนะใครชอบใครถูกใจนะคะโปรโมชั่นเนาะ2แถม1นะคะเอาไปใส่กันทุกนิ้วเลยนะ
วงละ 1,000 บาทจ้า2แถม1ด่วนเลย
อุ้ยคุณอ้อบอกว่าแหวนอยู่นะคะ1พวงกุญแจ1ค่ะ
นะคุณอ้อโอเคค่ะเดี๋ยวไปดูให้นะ
แต่ว่าพวงกุญแจยังมีอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวไปดูให้นะคะอ่ะนะแหวนหนึ่ง
โอเค นะแต่ว่าแหวนวงไหนคะ
แหวนวงไหนจ้าคุณอ้อได้เลย คุณอ้อรับแหวนแล้วว่าทำไงดีอ่ะ ไอเดี๋ยวแถมเป็นพวงกุญแจให้ไปคุณจิ ใครรับ2วงเดี๋ยวแถมเป็นพวงกุญแจให้ไป เดี๋ยวดูพวงกุญแจให้ปังๆให้
<laughs>
แหวนโดนแถมไปแล้วก็แถมพวงกุญแจใครรับ2วงแหวนไปแล้ว1วงจ้าเหลือ2วง เหลือ2วงจ้าเหลือ2วงอ่ะ
นะ
แต่แจ้งไว้ก่อนนะถ้าใครจองขออนุญาตโอนไม่เกินพรุ่งนี้
คุณสจีบอกว่าพวงกุญแจหมดหรือยังคะ
เดี๋ยวหลังไมค์ให้เดี๋ยวดูให้
เดี๋ยวไปดูให้นะคะ
เดี๋ยวไปดูให้ไม่มั่นใจนะ
นะใช่แล้ว
ว่ามันยังมีอยู่ป่ะเนาะ
นะ ต้องไปดูเนาะโอ
อาจารย์ก็ไม่มั่นใจอ่ะ
้
ส่งออเดอร์มาก่อนแล้วกันนะจ๊ะอย่างนี้ 300บาทจ้ะ300บาทนะ
best seller มากมากเลย ใช่นะ เพราะว่าเรื่องอุบัติเหตุ อุบัติภัยนี่ไม่เข้าใครออกใครนะ
ใครจองขออนุญาตโอนอย่าเลยพรุ่งนี้เที่ยงนะคะถ้าจองเนาะถ้าไม่งั้นถือว่าสละสิทธิ์นะคะ
ใช่แล้วนะ
ขออนุญาตนะเพราะว่าหลายท่านก็จับจ้องกันอยู่เนาะอ่ะใครอยากได้ภูมิใจอย่างนี้ก็ออเดอร์มาก่อนนะจ๊ะออเดอร์มาก่อนเดี๋ยวจะไปค้นให้นะจะไปค้นให้ดูนะคะอ่ะ
ใช่แล้ว อืมใช่ นะ เออ
ด่วนนะจ๊ะแหวนอีก2วงจ้าใครรับบ้างด่วน ด่วนจ้ารับเลยรับเลยด่วนจ้าด่วน
นะจริงๆแล้วพอพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุนะ ล่าสุดก็ครูที่สอนหนูเนาะเขาก็บอกว่ารถมอไซค์มาชน
ค่ะ โอ
ชน
้
จนแบบหน้ายับเลยแต่ว่ารถมอไซค์ชนแล้วหนี
โอ้ อ่า
แกก็เลยต้องเสียเงินคนเดียว
โอ้นะนั่นแหละนั่นแหละแต่เขาไม่ใช่คนไทยใช่ไหม
ใช่ คนไทยเนี่ยครูที่สอนฟิสิกส์หนูอะค่ะ
โอ้ นั่นไงเขาไม่ยังไม่มีของเรา
<laughs>
แบบนี้ใครรับ2วงแจ้งเลยจ้าเดี๋ยวแถมพวงกุญแจให้มาเลยมา เร็วเร็วเร็ว รีบโอนเลยนะจ๊ะใครจองขออนุญาตให้โอนไม่เกิน
ไม่เก
เที่ยงพรุ่งนี้นะจ๊ะ
น ใช่แล้วนะ เพราะฉะนั้นนะ ใครที่สนใจนะคะ แนะนำให้บูชาเลยเนาะ เพราะว่าของมีจำนวนจำกัดนะคะ
แดงอย่างนี้หาไม่มีนะบอกเลยแดงอย่างนี้หาไม่มีนะด่วนด่วน
ใช่ นะแล้วก็ยิ่งตอนนี้เนาะ เราก็ไปเมืองนอกไม่ได้แล้ว แล้วก็นำเข้าก็ยาก
ก็มีแค่นี้มี3วงเนี่ยแดงจัดน่ะ3วงนะจ๊ะอ่ะด่วนอ่ะคุณจันฉายถามว่า
คุณจันฉายถามว่าดวงของคุณแม่จะมีโชคหวยรัฐบาลไทยไหมคะ
มีจ้ะแต่ต้องเป็นมกราและกุมภาปีหน้าจ้ะ มกราและกุมภาปีหน้าจ้ะคุณจันฉายนะ
นะถ้าเกิดรับทราบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ต่อไปคุณพักนะ คุณพักถามว่าวันที่1ธันวาจะมีโชคไหม
ค่ะ
เอ๊ะ ข้ามคุณเอ๋
เอ๋โชคลาภ1ธันวา
นะ เดี๋ยวดูให้นะคะ เมื่อกี้ข้าม
โชคลาภ1ธันวาคุณเอ๋ อ่ะด่วนเลยจ้า ด่วนเลยจ้า อ่ะโชคลาภเหรอถ้าปีนี้ยังไม่มีจ้ะถ้าปีกลางปีหน้าโอเคนะคะถ้าปีนี้ยังไม่มีกลางปีหน้าโอเคนะจ๊ะ
นะ ต่อไปคุณพักถามว่าวันที่1 ธันวาจะมีโชคไหม
อ่ะ จ้ะ คุณพักจ้าคุณพักจ้า1ธันวา อ่ะมีไหม1ธันวาถ้าโดยตัวเองไม่มีแต่ถ้าซื้อเลขเก่าเลขเดิมหรือฝากแฟนซื้อนะคะเลขเก่าเลขเดิมเลขบ้านฝากแฟนซื้อพอมีโอกาสแต่ถ้าตัวเองไม่มีจ้ะนะคุณพักโอเคนะ ใครรับอีกบ้างแจ้งมาเลยนะคะโอนแจ้งได้เลยเนาะเพราะว่าเราจะ ถ้าใครจองขออนุญาตเลยนะให้จองไม่เกินโอนไม่เกินพรุ่งนี้เที่ยง
ใช่
นะคะเพราะว่าหลายท่านแบบเนาะบางทีนานไปก็เก็บหาไม่เจอ <laughs> ประเด็นคืออย่างนี้นะคะเพราะออกใหม่เรื่อยๆอ่ะแหวนนี่นะนอกจากคุณอ้อรับพวงกุญแจ นะคะแหวนอยู่นะคะ1พวงกุญแจ1แล้วนะก็ยังมีอีก2วงใครรับบ้างนะคะ
ใช่แล้ว
1,000 บาทนะจ๊ะอยู่นะคะแท้ๆข้อดีคือเนียนเรียบไปทั้งวงที่นิ้วเราเหมือนเราใส่แนบเนื้อซึ่งมันถูกหลัก
น่า
2วิธีการเจียยากเพราะต้องใช้ก้อนใหญ่ท่านผู้ชมหาต้องใช้ก้อนใหญ่แล้วก็ทำแหวนช่างมือไม่ดีไม่มีทักษะทำแตกหมดเสียอัญมณีแล้วพอมันแตกเป็นเศษจะไปทำอะไรได้ถูกไหมคะเนี่ยต้องบอกเลยว่างานฝีมือมาก 3 ออกมาแล้วได้สีอย่างเงี้ย
โห
ลูก คนใช้อ่ะคนบูชาอยากได้สีอย่างเงี้ยทำอย่างไรช่างก็บอกไม่รู้ทำยังไงอ่ะเจียมามันได้ยังไงก็เอาอย่างนั้นแหละ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เพราะความแค่ความลำบากตรงนั้นมันก็แย่แล้วอ่ะนะคะมือไม่ดีก็ทำแตกก็เสร็จเลยในจ้างหักเงินเดือนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสวยอย่างนี้หาไม่มีรีบคว้า
ใช่แล้ว
ไม่ต้องเสียดายบอกเลยว่าก็รู้คุณสมบัติอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่ายังไงนะคะ
หายาก นะ ยังไงก็ได้คืนทุนอยู่แล้วนะคะ
จ้ะนะโอเค นะคุณชุนสุจิรัตน์จะถามไหมถ้าถามมาเลยนะเพราะอันนี้เหมือนเป็นบ่นๆเหมือนบ่นๆเหมือนบ่นๆ
นะเดี๋ยวดูให้คุณปีก่อนนะคุณปีถามว่าโชคงวดนี้ค่ะ
คุณปินะเดี๋ยวดูนะคุณปิเอากำไลลาพิสไปเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวคนจะทึ่ง
โอ้โหปังมาก
วันนี้มีลาพิสกำไลที่ใส่ได้ทุกข้อมือเป็นหน้ากว้างนะคะหน้าใหญ่แล้วก็ใส่เป็นจับเงินแท้มีอยู่วงหนึ่งใครอยากได้ถามลายส่วนตัวกำไลลาพิสบอกว่าหายากมากบางทีสั่งจากเมืองนอกนานมากเป็นปีๆก็ยังไม่เคยมีมาให้เราเลยนะคะมีอยู่วงหนึ่งที่อาจารย์นาถามได้เลยนะอ่ะโชคงวดนี้ของคุณปี โชคงวดนี้ อ่ะถ้าได้ระวังทุกขลาภนะคะถ้าได้ระวังทุกขลาภนะคะคุณปีนะยังไม่แนะนำนะงวดนี้ยังไม่แนะนำเพราะฉะนั้นแนะนำให้เล่นรายวันไปก่อนนะคะน่าจะได้จากรายวันเป็นหลักนะถ้างวดนี้
โอ้
ไม่ถ้าถูกในทุกขลาภเลยถ้าไม่ถูกก็ดี วางงี้พูดตรงพูดตรง
นะตอนนี้ก็ ถึงเวลาของเราแล้วเนาะ
อ่ะนะเดี๋ยวสุดท้ายมาให้ดูก่อนแหวนเหล็กไหลซึ่งคุณทิพย์สุคนบูชาตอนนี้แจ้งก่อนนะว่ามีอย่างละวงเท่านั้นแบบละวงนะคะมีทั้งแหวนพิรอดเหล็กไหล
โอ้สวยมากนะ
แหวนพิรอดเหล็กไหลเหล็กไหลรุ้งนะคะและแบบนี้
นะ
สองเสียน นะคะพวกนี้จากถ้ำนะคะนานแล้วแหละนะคะหลายปีแล้วแหละแต่ว่ายังให้บูชาอยู่นะคะ
ใช่แล้วนะ
อันนี้ใส่สร้อยคอได้แล้วแขวนคอได้นะคะตัวนี้นะนี่ถ้าใส่นิ้วแล้วรู้สึกแบบนั่นไปก็ใส่สร้อยคอได้และก็แบบนี้
ใช่ นะใครชอบใครถูกใจองค์ไหนแคปหน้าจอทักหลังไมค์ได้นะคะ
แบบนี้ก็มีนะคะพญานาคกินกันนะคะพญานาคกินกันก็อีกวงหนึ่งนี่
ใช่
แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ก็กินกันเหมือนกันแต่เป็นทรงนี้
ใช่สวยมาก
อย่างละวงเท่านั้นนะคะอย่างละวงเท่านั้นซึ่งคุณทิพย์สุคนบูชาไปแล้วหนึ่งวง
โอ
เป็นแหวนพิร้อดนะคะแหวนพิรอดนี้ก็ต้องบอกว่าคนสมัยก่อนเขาใช้ในเรื่องของเขาเรียกอะไรแคล้วคลาดปลอดภัย
ใช่แล้วนะ
ศึกสงครามนะคะต่างๆ
และยิ่งช่วงนี้นะอ๋อใช่ไม่ว่าจะเป็นโควิดเอยอะไรเอยนะ ก็ป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะคะ
นี่ ปกติอันนี้ให้บูชานะคะ 15,100 แต่ให้โปรพิเศษเลยนะคะมี4วงสุดท้ายให้บูชาวงละ 10,100 นะคะมา
อืม
10,100 นะใครที่บูชาครบ 15,000 บาทได้รับต่างหูนะคะเงินแท้นะคะมีทับทิมไพลินมรกตนินซึ่งคุณจิรวรรณรับไปเรียบร้อยแล้ว
หุย
คือแจกจริงคือคุณจิรวรรณเขาบูชาทั้งพระแพงทั้งอะไรอะไรหลายอย่างอ่ะก็ได้จริงๆคือจะนะให้คือให้นะคะมูลค่า 7,000 บาท1คู่ให้ไปเลยคือให้ก็คือให้นะคะไม่ใช่ว่าแบบ บอกให้ก็ไม่เห็นให้สักอย่างหนึ่งอะไรไม่มีนะเพราะฉะนั้นใครที่อยากบูชาแจ้งเลยนะคะโปรนี้พิเศษมากจะบูชาพิเศษเลยโปรอยู่ที่วงละ 10,100 บาทนะคะเป็นไหลรุ้งค่ะ
ใช่ นะสวยมากนะคะ
ไหลรุ้งอย่างละวงแบบละวงนะคะแคปหน้าจอแล้ววงกลมมาเลยนะคะใครชอบวงไหนนะถ้าไปถึงอย่าลืมขึ้นพานขันห้าด้วยนะจ๊ะขึ้นพานขันห้าด้วยนะและใครที่ทักพวงกุญแจสโนเฟกแจ้งเลยอ้าวคุณปิทำหน้าแบบหน้าฟ้า
เออ
หน้าฟ้า
น่าตกใจ
ใครอยากได้รีบบูชาเลยแล้วก็ ขอโอนไม่เกินนะคะโปรนี้ขอโอนไม่เกินเที่ยงพรุ่งนี้
ใช่ อืม
ขอเลยนะคะอันนี้จะมีทั้งไหลลุงนะคะให้โปรพิเศษเลยนะคะให้โปรพิเศษเลยนะ 10,100 ต้องบอกงี้เลยให้กับลูกศิษย์ ให้กับลูกศิษย์จริงๆอ่ะ คุณจิบอกว่าสวยมากต่างหูถูกต้องแล้วก็ของแท้ด้วย
ใช่
ของแท้ด้วยนะคะมีจำนวนจำกัดด้วย
นะเพราะฉะนั้นนะใครจะบูชานะคะสามารถทักมาได้เลยเนาะใน หลังไมค์
ในไลน์ส่วนตัวได้เลยนะคะทักเลยวงมาเลยจ้ะแบบนี้ปกติถ้าไม่ใช่รักกันจริงไม่ให้นะคะไม่ให้ราคาแบบว่าบูชาอย่างนี้นะต้องบอกว่านี้ลูกศิษย์กันมาเก่าเก่านานนะไม่พูดแก่เดี๋ยวเขาโกรธ
ใช่ ใช่
นะเก่านาน นะคะก็ต้องให้พิเศษอย่างนี้แหละนะคะแล้วใครบูชาครบ 15,000 บาทได้รับต่างหูแบบคุณจิซึ่งคุณจิถ่ายอวดมาเรียบร้อยแล้วจริงๆได้จริงนะคะเรียบร้อยแล้วจะมีทั้งทับทิมไพลินมรกตนะคะแล้วก็นิลนะคะเรือนเงินแท้นะคะชุบทองคำขาวแล้วก็พลอยแท้ด้วยนะคะให้เลยนะ ใครยังมีอยู่นะต่างหูยังมีอยู่ใครบูชาครบ 15,000 บาทให้ไปเลยเดี๋ยวให้เลือกนะคะประมาณนี้เนาะอ่ะบูชาได้เลยนะจ๊ะไหลลุงใส่แล้วเฮงมากปังมาก
ใช
นะคะคุณทิพย์สุคนบูชาไปแล้ว1วงนะคะ
่
บูชาไปแล้ว1วงเป็นแหวนพิรอดนะคะตอนนี้มีอย่างละวงเท่านั้นแจ้งบูชารายส่วนตัวเลยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวใครที่บูชาอะไรต่างๆนานาในส่วนของพวงกุญแจสโนเฟกจัดการเลยนะแล้วก็แหวนยูนาไคแจ้งเลย นะคะแจ้งเลยเนาะแจ้งเลย นี่แจ้งเลย ด้วยนะคะโอเครายการเรามีวันอะไรบ้างคะน้องแพรว
รายการของเรานะคะจะมี 3 วันต่อสัปดาห์นะคะ ก็จะมีวันอาทิตย์นะ What Happened to Sunday แล้วก็จะมีวันอังคารนะคะ
ค่ะ
Tuesday Special แล้วก็จะมีวันนี้เนาะพฤหัสอัศจรรย์นะคะ
ใช่
ส่วนใครที่
ใช่
อยากจะดูแบบเต็มๆ หรือดูย้อนหลังนะคะ สามารถไปดูได้ที่ช่องอจินไตย Channel เป็นช่องน้องใหม่ของเรานะคะ ที่มีคนติดตามแล้ว 85 คนนะ หรือว่าสามารถดูช่องเก่านะคะ ช่อง รัตนมณีอียิปต์มนตรานะคะ ซึ่งมีคนติดตาม
ใช่แล้ว
6,000 กว่าคนนะคะ
ใช่แล้ว
สามารถไปกดติดตามกดไลค์นะคะ กดแชร์กันได้นะ ส่วนใครที่ติดตามรายการธรรมะของอาจารย์แม่นะคะก็ช่อง WBTV เนาะ
ใช่แล้ว
239 สามารถดูได้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์1 ทุ่ม แล้วก็รีรันวันอังคารนะคะ 9 โมงครึ่งนะ
ใช่ ใช่แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
ใช่เจอกันใหม่วันอาทิตย์นะคะ
ใช่แล้วนะใครอยากจะบูชาอะไรทักหลังไมค์ได้เลยนะคะ ใน
นะ
แชทส่วนตัวนะ
ด้วยนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจับรางวัลกันนะ
ใช่แล้ว
วันอาทิตย์นะรีบบูชาเลยจ้าขอบคุณค่ะ